ไพ่พระธุดงค์ผลบุญนำพา ผลบุญนำพาบอกคุณว่า เหตุการณ์ใดก็ตามที่เกิดกับคุณอยู่ในขณะนี้ทำให้คุณเกิดความยากลำบาก หรือเกิดความคับแค้นใจ ไม่ว่าเหตุผลนั้นจะเกิดจากตัวคุณเอง หรือเกิดจากคนรอบข้าง หากเหตุผลนี้มันทำให้คุณอยู่ในระหว่างกลาง ครึ่งๆกลางๆ ไม่สามารถตัดสินใจได้ ไม่สามารถก้าวออกมาจากสิ่งใดได้ คุณยังคงยืนอยู่ระหว่างกลาง ก้าวข้ามสิ่งใดที่คุณอยากก้าวยังก้าวไม่ได้ พระธุดงค์ผลบุญนำพาบอกว่า คุณจะสามารถก้าวผ่านมันได้ คุณจะสามารถรอดพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในจิตของตัวเอง หมั่นสวดมนต์ไหว้พระและขอพร จงตั้งจิตอธิษฐานกับเทวดาประจำตัว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ จากนี้ไปอีก 7 วัน ให้คุณใส่บาตรทำบุญในทุกๆวัน สิ่งใดที่คุณคาบเกี่ยวอยู่ คุณจะได้รับคำตอบ และสิ่งนั้น เมื่อคุณได้รับคำตอบ คุณจะนำพาชีวิตของคุณรอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาไปได้